จะสิ้นเดือนแล้วนะทันยังทันยัง
เนี่ย925เนี่ย คุณแสงเหมือนเปิดไอ้นี่ไปด้วยป่ะเขาเรียกว่าเปิดในโทรศัพท์ไปด้วยใช่ไหม
ใช่ผมมีสองเครื่องนะ
อ๋อพอดีว่ามันดีครับพี่สาวเฉย <laughs> ไม่พอดีเขาเรียกว่าอะไรเสียงมันเหมือนสะท้อนอะ รบกวนปิด
ได้ผมเบาเสียงนะ
อืม มันเบาๆหน่อยรู้สึกมันเสียงมันสะท้อนสะท้อนนะ
อืม ชูเวฟนี่
อ่ะไป เออวันก่อนผมไปมีเด็กไอ้เขาเรียกมีคนมาชวนในกลุ่มอะเล่นโกะอะผมก็ไปเล่นกับเขาที่เล่นกันยากเลยคุณแสงคุณแสงเคยเล่นโกะปะ
โอ้คืออะไร
หมากล้อมอะหมากขาวดำอะ คุณไหม
หมักเธอไม่เคยได้หมักหรอกอ่ะ
ยากยากจริงคือเราเหมือนว่าดูง่ายๆนะแต่แบบนับตรงนับแต้มอะแล้วก็วิธีการเล่นอะผมไปดูมาแบบให้เขาสอนอะเล่นเป็นชั่วโมงอะโคตรยาก อ่ะมาคุณแสงผมทำเสร็จมาเดียวเนี่ย
ทำอยู่เดือนไงแล้ว เอามากันมากันผมจะได้กินเรือฟรีแล้ว
เนี่ย กำลังคิดอยู่ว่าจะเอาอะไรผมเนี่ยกำลังคิดอยู่จะยังไงดี
เอามากันที่F8ไงผมจะได้กินเรือฟรีอ่ะ
เอามา
แล้วกินทั้งหมด
อืม เดี๋ยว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 นะเดี๋ยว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 นะ
เดี๋ยวว่า
มันจะไม่เห็นแล้วนี่หว่า
ใช่เหรอดูดีๆจะเมียจริงเหรอใช่เหรอดูยัง ไม่เมตแค่เอามา F8 กันน่ะกันมา F8 โดดมา F8 ผมกินดูแล้วก็รอดจากเด็กนะ
เดี๋ยวคือถ้าผมกินน่ะ คุณก็จะเอาเรือกิน
อืม
ผมเอาม้ากินไม่ได้เพราะว่าคุณก็จะเอาควีนมากินผม
จบ
เนี่ยแหละเหตุผลที่ทำให้ผมไม่ถึง1,000เดี๋ยว
ไงดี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 
คุณแสงไม่ฆ่าผม เออนี่ไง
อย่างนั้นนะครับผมเรือปี
มันก็ต้องอย่างนั้นอ่ะมันทำไงอ่ะ มันก็ต้องอย่างนั้นนะมันไม่ทำไงอ่ะ
เอาควีนไปแปดเอาควีนไปดีแปดเลย เดี๋ยวผมควีนไปดีแปด
จบแบบ100%
กูไม่อยากเล่นกับคนดูก็เพราะอย่างเงี้ยกูอยากเล่นกูอยากแค่คนสกอร์อย่างเงี้ย
ควีนดีแปดควีนดีแปด
เมื่อคุณเจอชายชาตรี
เดี๋ยวผม
อะไรนะ อะไรน้องแสง
ควีนดีแปดควีนดีแปด
ควีนดีแปดอ่ะ
เก่งมากปึ๊บต่อลมหายใจไปทีนึง เดินตัวไหนก็ได้
บอกเขาออมมือให้หน่อย
เดินตัวไหนก็ได้ตัวนึง
ไอ้เหี้ย คุณแสงไม่เหมือนไปเตรียมมาแล้วอะวิธีการจับผมอะ
ฟังวิธีการคือโดดมา F7 มา F6 อ่ะเฮ้ยมา F6 ไป D6 เฮ้ย
มันก็ต้องกัน
ผมบอกผิดวะไม่เป็นไร กันได้นี่หว่า
ไอ้เหี้ย ทรมานเด็ก กูเล่นเกมอื่นแล้วชอบทัวร์นาเมนต์กูจะไปเล่นเกมอื่นแล้ว
ใช่
โอ้โห